นกสินจัยให้กำลังใจโตโน่ ขอพระคุ้มครอง จากกรณีดราม่าเดือดของนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว หลังเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง เพื่อระดมทุน หาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน แต่บางส่วนมองว่าเสี่ยงจนเกินไป และเกรงจะเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่ จนโตโน่ต้องออกมาไลฟ์สดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันจะเดินหน้าทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงต่อไปทั้งนี้นักแสดงรุ่นใหญ่สินจัยเปล่งพานิชก็ได้ให้กำลังใจพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิน ในการทำภารกิจว่ายข้ามแม่น้ำโขงตัวเปล่าไปกลับระหว่างสองประเทศไทยและลาว ระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตร ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี และขอให้ปลอดภัย โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าเราตัดสินคนที่การกระทำไม่ใช่คำพูด ขอให้พระคุ้มครอง โตโน่ให้ปลอดภัยค่ะ และขอให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี เราช่วยกันสนับสนุนคนดี เพื่อสังคมนะคะ โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่าย หลายคนให้ ของโตโน่ภาคิน คำวิลัยศักดิ์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ